เอาละครับมาดูลูกโทษที่จุดโทษครับท็อตแฮมฮอตสเปอร์พบลิเวอร์พูล คนแรกอยู่ที่บอลแล้วครับของสเปอร์ครับเป็นทางด้านซอนเฮงมินครับ ซอนเฮงมินครับเจอเอลิซง ตีซอนขยับมาแล้วซัดตรงนี้โอ้โหไม่เข้าครับมา โอ้โหคนแรกของท็อตแฮมฮอตสเปอร์พลาดครับซอนเฮงมิน เอาละครับ มาดูคนแรกของทางด้านลิเวอร์พูลครับ ซาดิโอมาเน่ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับไปถูกทางแต่รับไม่ได้ครับยอริส ไม่พลาดครับมาเน่ มาดูคนที่2ของทางฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์กันบ้างครับ เป็นมือสังหารอันดับหนึ่งของทีมอย่างแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนขยับมาแล้วซัดโอ้โหเฉียบขาดครับเคนจังหวะนี้ครับ ยิงเข้าไปครับแฮร์รี่เคน มาดูคนที่2ของลิเวอร์พูลครับ เป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับจังหวะนี้ เจอกับฮุโกโยริสครับซาลาห์ขยับไปทางขวาครับโมซาลาห์ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โห super save ของฮุโกโยริสเลยครับจังหวะนี้ เอาเลยครับ ตองกี้เอ็นดอมเบเล่ครับ เจอกับเอลิสันเบเกอร์เอ็นดอมเบเล่ยิงโอ้โหไม่เข้าครับมา เอลิสันไม่ยอมครับจังหวะนี้ มาดูโรเบโตฟิมิโนกันหน่อยครับโรเบโตฟิมิโนยิงลูกนี้โอ้โหยอริสไปถูกทางครับมา เสมอกันอยู่ที่1-1ครับสกอร์ สตีเฟนเบิร์กไวครับคนที่4ของท็อตแนมฮอตสเปอร์ยิงโอ้โหไปคนละทางเลยครับเอลิสันเบเกอร์ โอกาสลุ้นตีเสมอครับจอร์จินโยแวนาตุ้มโอ้โหเฉียบขาดครับมาเต็มข้อครับจังหวะนี้ เอาเลยครับคนที่5ของสเปอร์ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยครับ เป็นมูซาซิสโซโก้ครับจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าครับมาเอาเลยครับ โอ้โหแล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลยิงเข้าชนะเลยนี่ครับ จะปิดเกมได้หรือไม่ครับเป็นทางด้านเทียโก้แอคอนตาร่าครับ ยิงเข้าเพื่อชนะครับเตียโก้แอคอนตาร่าขยับมาแล้วโอ้โหปัดได้ครับโยริสเอาเลยครับไม่ยอมง่ายๆครับสเปอร์ คนที่6ครับปีแอร์ฮอยแบกขยับมาแล้วจริงโอ้โหเฉียบขาดครับมา แล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลไม่เข้าแพ้นะครับ โอ้บีบหัวใจแล้วครับแฟนลิเวอร์พูลเป็นกัปตันเฮนโดด้วยครับมายิงครับ ยิงเข้าเพื่อสู้ต่อครับเฮนเดอร์สันไม่เข้าแพ้นะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันขยับมาแล้วโอ้โห ได้แค่มองเลยครับยอริสจังหวะนี้ ไม่พลาดครับกัปตันเฮนโด คนที่7ของสเปอร์ครับเป็นทางด้านเลกีลอน ยิงเข้าเพื่อกดดันก่อนเลยครับเลกีลอนยิงโอ้โหไปถูกทางครับไปเลยส่งเอาเลยครับ แล้วคนต่อไปของลิเวอร์พูลยิงเข้าชนะเลยนี่ครับ เอาเลยครับโอกาสปิดเกมของหงแดงลิเวอร์พูลมาแล้วครับจังหวะนี้ครับ อันดูโรเบอร์สันครับเจอกับฮุโกโยเลส โรโบสันขยับมาแล้วยิงโอ้เรียบร้อยครับจังหวะนี้ เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปครับ คู่เอาจนได้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ Redfox ด้วยนะครับหรือทาง YouTube กด Subscribe ด้วยเด้อสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมทำในสิ่งที่ทุกคนรักนะครับสวัสดีครับ